อะไร หืม เศรษฐีเนี่ย ไปกินข้าวไป หรือว่าจะเข้าห้องน้ำเศรษฐีจะเข้าห้องน้ำเหรอ เอาไงดี ฮะ ดูแมวเฝ้า จะมุดไปไหนน่ะ เศรษฐี ไม่ไปลูก เดี๋ยวเขาจับกินตับ เขารอกินตับแมวอยู่น่ะ
เอาใครร้องอย่างนั้นอ่ะ
เศรษฐี
มันจะไปไหน
ไม่ออก ไม่ลูก มาเดี๋ยวแม่ป้อนหนมมา เร็ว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 
โอ้กินเยอะจังเลยขนมกินไปสองซองแล้ว
ถีตั้งสติลูกเป็นไงล่ะอยากให้ออกได้ใจ ยกกระถางหญ้ามาให้กินข้างในเลย พอได้ออกแล้วได้คืบจะเอาศอกไปบ้านอื่นคนอื่นเขาไม่ชอบเดี๋ยวก็จะมีปัญหาอีก ไม่ต้องออก อยากกินหญ้าก็ยก ให้เข้ามากินแล้ว
กินไหมข้างใน
กิน
มาที่ไปกินหญ้ากับพี่ดีไหมเร็วเร็วเร็ว
ขยับไปแม่จะได้ถ่ายคลิปได้ลูก ถ่ายคลิปแมวกินหญ้า มันนี่ลงมากินหญ้ามาลูกมา มันนี่จ๋า มันนี่อยู่ไหนเนี่ย น้องมันนี่มาแล้ว น้องมันนี่กินหญ้ามา หญ้าโตไม่ทันแล้วอ่ะ กินเก่งกันเหลือเกิน มันนี่มาลูกมา สมอยากกินจริงๆเลยเศรษฐี <laughs> กินไม่หยุด